ตอนนี้เราจะมาผูกแขนคุณยายทวดกันนะจ๊ะ ปีใหม่นะจ๊ะ
อีกสองล้าน
แต่ยังไม่ถึงหรอก
เขาไทย
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เดี๋ยวว่าเพื่อนคนนะคลิปอยู่
บัวซ้ำไหนก็ได้ลูก
ขึ้นหน้ามาลาประเพื่อนคน
เบาก็ได้เหรอ
แม่ใจเหรอเรา2,000แล้ว เสียงใหม่
เอาเสียงใหม่
หน่อยลูก
เสียงเลยกูข้าง
โอ้1,000พอดีเออ มาเด้อก่อนเด้อ
มานั่งมานั่งเปล่าครับมานี่พี่แอมมาพี่เคนล่ะ
เอาเอามา ไอ้น้อยเอาของมันยื
ไหนสิเขาไอ้นี่เขาภาษากูว่า
เขาก็ลงหัวกูไงนึง ไหนล่ะมานั่งลงลูก
คนสวยเขาโทรศัพท์
ให้ตรวจให้พ่อลูกให้ตรวจให้พ่อ
มานั่งตรงนี้
ไม่ใช่
ให้ย่าให้พ่อ ลำจ้า อันไอ้นั่นมารับผู้ชายรับมาหอดแล้วไปตอนรับแล้วไงก็อยู่หน้าบ้านนะสันเอิญแล้วเขามาหาหมูตัว
อันเปิดรถประตูน่ะ
เปิดไปรถ
ไม่ได้ก็ไปรถมือนี่มาก็ดี
โอ้ลูกคอย
เพราะมันลูกเขาเลยผูกแขนเนี่ยตรวจสิ
มาเลย
ตื่นละ
อีหลามายืนตรวจอยู่
ยืนมาครบย่านเลย
มาอีหลามารับพรจากตรวจเร็วๆมารับพรจากตรวจ
คุณแม่
เอามื่นตามองมอง
เอามันบ่ได้นอนดีมันนอน
อีหนู
เดี๋ยวก็มาร้าน
เว้นกัน
จะอยู่กับแม่ใช่ไหม
อยู่ไหนก็อยู่อยู่กับใครก็อยู่เลย เอา
ไอ้ข้าอยู่มัน
มาจับมากันมานี่
หาที่อยู่สั่ง
อะไรอยู่อ่ะ
รู้มามันนอนอยู่
เอา
เอาสิลุกมาไหน จะลุกมาทำไม
เอา เดี๋ยวหา
อีหนู ก็มาเห็นกันชั่วโมงหรือยัง
วันนี้อากาศหนาวมากพี่น้อง
หนาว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 
เอาช่วงนั้น
หนูจ๋า
ถึงตีนะครับพี่น้องมึงนี่
เอา ไอ้อย่างเงี้ย ขับรถเหรอ
พี่หนูจ๋า
ขับรถเป็นนะ
นาริตะ นาริตะ นาริตะ
นี่คือตา
ก็มาเห็นกันเท่าไหร่เหรอ ป่าว่ามาหาที่ลามาอีหนูกันนอนที่ลา
เอาสอบ เอาสอบเป็นได้เลย
เนี่ยมันสารมันมา ไปหาป้าแจ๋วเลย หาป้าแจ๋วเลยจ้า
ถามพี่
โอ้ย
ถามคือเราก็เป็น
ลำบากงูอีกเอ้า
หลาย เจ้ากินข้าวหลายผ้า
ฉัน
หลาย
หายใจไม่ออก
งูหัดข้อดิ
อากาศเบิด
อยู่วะ
ใช่
แล้วเจ้ากินข้าวได้ค่ะ เอารถป้อนดี
บอกพอดีหรอกพี่เอาได้เลย
แล้ว
เอาแค่ผ้าเลย ชุ่มนมอยู่
โอ้
ใส่ที่ไหน
เรียกพี่เลี้ยง ไม่เลี้ยงได้หลานพี่เลี้ยงไม่เลี้ยงพี่เลี้ยง
เอาคือโต๊ะเตี๋ยพี่หนู
โอ้
ยห่วงหลานว่าไม่ลองย่างอันนั้น
เรื่องหัว
บอสเขาเล่นเขาเล่นแล้ว
เห็นแล้ว นางจ่องกันอยู่นี่
เอาเลย
จุ๊บอยู่ต้นตึง
มาจับ
มาจับ
ขันให้ยายตรวจเอาตัวไว้ก่อนให้ยายตรวจก่อน
เอาตัว
ยายตรวจ มีความสุขความเจริญปีใหม่นี่ก็ให้มีแต่ความสุขความเจริญอย่าเก็บอย่าไข่อยู่โดนๆให้อยู่เป็นหุ่นคนหุ่นใส่ของลูกของหลานมองได้เก็บได้ปวดให้ส่วงให้เศร้าเด้อตรวจเด้อ เลี้ยงหน้าลิตาให้ใหญ่ อยู่หน้าลิตาเป็นสาวหุ่นละ
อายุมันขวัญยืนหมื่นปีหมื่นปีจ้า
เอายายตรวจอวยพรให้หลานทุกคนเลย
ร้านหลายๆให้ร่ำให้รวย เป็นคนดีของพ่อของแม่น้อยนุ่ม
ให้ยายจับ
ผู้ใหญ่ก็ให้ร่ำให้รวยหาเงินก็ให้มันมันก็ให้มันให้ยืนยัน
ยืนยืนคือซ้ำตัวจ้าจ้าเอา
โอ้ยอยู่โดนก็ยายตรวจ
อยู่โดน100 ปี จะอยู่แน่โอ้ยังอยากให้
เอาเขียน
อย่าเจ็บอย่าไข้ อย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าเจ็บอย่าปวดเอว
เขียนให้ตรวจหลาน เออเลย เรื่องนี้ตรวจเด้อปราศจากโรคภัยไข้เจ็บสุขภาพร่างกายแข็งแรง อยู่เป็นหุ่นพ่อหุ่นใจของลูกของหลานเด้อดู ดูแลลูกหลาน
ไม่ใช่น้ำเลยที
ทุกคนทุกคน
ไม่ใช่น้ำเลยที
เอาอย่าเก็บอย่าไข่
อ่ะเป็นยังไงไส้
เอาลงมาเลย
อ้าวอยู่ดีมีแฮง ความเจ็บจะสิได้ความขายจะมีเอาสุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมันขวัญยืนอยู่เลี้ยงร้านให้ดนดน ให้นาริตาอันจบปริญญาตรีเด้อ มันยืนมันยืน เอาไป
ถูกระบอก ใช่ละแขนคอแขนฟังนี่บอก ให้เปิดมือให้เป็นดี สุขภาพแข็งแรงรอเลี้ยงน้องโตเกียวปีหน้า
อย่าเอาอยู่เลยเด้อค่ะ
อีก6 เดือนอีก6 เดือนเลี้ยงน้องโตเกียว
เอาทวินเลยนะ ทวิน
เนี่ยมา ย่าตรวจมีแต่สุขภาพแข็งแรงเป็นโฮมใจลูกหลาน น มีเงินให้ลูกหลานยืมหลาย
ยืมแม่นี่
มองนี้เรามองแนวผูก มองนี้เรามองแนว
ยาย
เราเรื่องอยู่เงินง่ายบริเวณเลย
หักข้างแดงตา
แข็งแรงนะคะ จะยืมตัวให้ซื้อให้พ่อยัง
โน่นนะ
เบิดแล้ว หาใหม่
เงินน้องอนิตาเงินน้องอนิตา
หาใหม่หาใหม่
ขวัญยืนนะยาย อยู่กับหลานลูกกับหลานก็โดนๆอย่าเจ็บอย่าป่วย
จะจมลายดิ
มองนี้เขาบอกอะไรจะบอกดูทำไมเนี่ย
ป่วยหน่อยหายไป หายไปน้ำปีเก่า
ปีเก่า
ปี64ก็ให้มีแต่ความสุขความเจริญ
โอ้เจ็บเศร้าป่วย
ไม่ยากถูกหรอ
พันปี
ยายตัว
จมหนูแบบฉันบอก กระดา
ดึกคอนละล่าสุด
นี้ให้คนนี้ดีเขา
ก่อนจะเนาะ
อายุมันพันเงินเด้อตัวเด้อเป็นลมโพลมใจให้ลูกหลาน
ไม่เครียดหลายตัว
เป็นลมโพลมใจให้ลูกหลานเด้ออย่าเก็บอย่าไข่สาธุอายุมันพันเงินเรียกน้องนาฬิกาเป็นสาวเขาได้ผัว
โอ้ยอยากดูจนโดนมาแล้ว
เป็นลมโพลมใจให้ลูกหลานอยู่นี่แล้วเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน พยาบาลเจ้าอีกยกหาคนพุ่น
ว่าไปแต่เพี้ยนเลย
เอาเท่าได้ไป
ล่างหวยไม่ใช่ แผนก
ไอ้ยิ้มหวานได้แล้วลูก ไอ้ยิ้มหวานแน่
เข้าเตาไม่อย่าง นั่นหลาย
เอาเสือกันหนาวบ่ลูกเอาเสือกันหนาวนะ
ใส่เสียกันหนาวก่อน
เอาเสือกันหนาวนะลูกเนาะเดี๋ยวเอาเสือกันหนาว
นาริตาเอ้ย
ก็แขนยาวแล้ว
คือบ่เขียนใส่กัน
เอาจอยใส่
เอาแม่
เขียน
ได้ก็ได้เอาได้ผู้เดียว
ผู้เดียวเลยเหรอพยาบาลจะเขียน
เอาเอาออกผู้นึง
อ๋อผู้นึงของผู้ใดเอา
เอาวิ่งออก
เอา ออก เอาจอยใส่
ใส่วิ่ง
ใส่นี่วิ่งอยู่บ่
ช่างวินนี่เหรอ
เออเอาออกซะ เออเอาจอย
เขียนว่า
มัน
เอานั่งจอย
จอยเฉย
มันกำลังบ่ล่ะ
สั้นก็เอาอัน
เอาใหญ่ เอาได้หลายนะ
เอาใหญ่ออกซะเอาใหญ่ออก
เอาใส่เสื้อกันหนาวลู
เพื่อใส่แบบนี้
ก
เอาจอย
เอาวิ่งเขียนเขียนวิ่ง เขียนวิ่ง
ใส่ถุงมือนี่เพราะว่าหนาวด้วยพี่น้องเด้อ ใส่ถุงมือให้น้องนี่คือน้องหนาวและน้องชอบไปเกาหน้าตัวเองนะคะ ใส่รวมๆดอก พี่หมูจ๋า
ทุกคลิปสกายทวงเลยถุงมือ
เออ เก่าหน้าเจ้าของ เพราะว่าน้องน้องอันตัดเล็บให้น้องอยู่เล็บน้องอันยาวเร็วแล้วก็คม คมมาก คมมากเข้าใจเชื่อกันหนานะคะ เข้าใจเชื่อกันหนานะคะ อารมณ์ดีนะคะ อารมณ์ดีอะหนูชอบคุยมักบอกคือย่าหน่อยบ่ลูก
เอากระลูกยังหน่อยเนาะ
มักบอกคือตรวจ มักบอกคือตรวจ ไอ้ยไอ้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 ว้า
กันให้มันให้ยืนอยู่หลายอยากเรียกให้เขาดู
ที่ร้านที่เต้นอาหารน้ำปลา เต้นอาหารน้ำปลา
อารมณ์ดีนะ
ตันตะเอ้ย
นี่หรอมาถาดมาอยู่ถาดใหญ่มากอยู่แซ่บแบบ
นี่ไงนี่ไงเดี๋ยวเปลี่ยนเพื่อนก่อน เปลี่ยนเพื่อนก่อน
ส่วนหยิบได้เลยนะลูกก็เห็นป่าออกมาดู ป่าบ่มาหา
แพมเพิร์สเต็มเดียวกันแพมเพิร์สเต็มอึ้ง
ขี่ของบ่จ้า
บ่ขี่ดอก แล้วมาขี่มือละสามเทื่อหมดเลยเดี๋ยวนี้
เอามาเบิดไปอย่าง
เอ้า เอ้า
อย่างไปก็ได้ บัตรกินเขาจะอย่าง เขาอย่างหลาย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวสิว่าเอาไว้
เฮ้ย
เนี่ยเด็กหนาว
อ่ะอ่ะไปไปไป
เดี๋ยวลงไปนั่งเหรอ
พอละ
เสียงมันดัง
เอาจะโป๊แล้วนะ นะตุ้ยหนูจะโป๊แล้วนะ
เขาจะโปแล้ว
กล้องไปทางอื่นเลย
เนี่ย
โอ้ยเอาปิดไปเลยล่ะ
ปิดยิ้มไว้ เอ๊ะเปิดมันเนี่ยมาเปิดปัญญาเปิด
ใช่แหละ เบิ่งหัวได้ยังไงเบิ่งยี่หัวได้ยังไง
เบิ่งไปแล้วเนี่ย
เขาเห็นดอกเขาเห็น
ไม่เห็นหนักไหมเนี่ย
จะลอยตากับพวกผม ตามากกว่ากัน
เอาพยาการมาเอาร้านด้วยแบบนี้เนาะ บอกพยาการมาเอาร้านเลยเขาสิไปเต้นหน้าห้านนี่
พี่นิวพี่นิวมาแล้ว
มาลูกกันนะเอาแม่ไปนะ
เดี๋ยวให้ยาแล้วลูกเด้อยากับหวยปั้นไหนหลานเจ้าเป็นไง
เอากระเป๋าไปกระเป๋าไป กระเป๋าแปด
เรื่องหนังสือเก่งกันเลย
เนาะอารมณ์
สำหรับพี่น้องเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะจ๊ะนะจ๊ะ
กดไลค์กดแชร์นะคะน้องนาริตา